เห็นใจหรือสงสารคนที่ไม่รู้ไหม ว่าเขากำลังช่วยกันทำลายพระพุทธศาสนา
ดังอะค่ะ มีผู้ฝึกสมาธิท่านหนึ่งได้รับรู้ข่าวของมีผู้เสียชีวิต เสียชีวิตในห้องน้ำปั๊ม นั่นคือสมาธิที่ท่านนั้นได้ทำคือสื่อสารกับจิตได้หรือว่าเป็นเพราะกรรมดีที่กระทำที่ต้องการช่วยเหลือผู้อื่นได้อะค่ะ
ค่ะ อยากรู้เรื่อง หรืออยากเข้าใจธรรมะ
อยากเข้าใจ
ใครๆเขาก็ว่าพระพุทธศาสนารุ่งเรืองทั้งนั้น คนก็มาบวชตั้งเยอะแยะ เดี๋ยวก็มีการประชุมโน่นนี่นะคะ บวชกันตั้งเท่าไหร่เยอะแยะหมด เณรก็มีพระก็มี สำนักปฏิบัติก็มี และพระพุทธศาสนารุ่งเรืองหรือเปล่า ไม่รุ่งเรืองแต่ กำลังจะอันตรธาน เพราะฉะนั้นเป็นวิกฤตนะคะ ถ้าเรารู้จริงๆ เห็นใจหรือสงสารคนที่ไม่รู้ไหม ว่าเขากำลังช่วยกันทำลายพระพุทธศาสนา โดยเขาไม่รู้เลย เขาคิดว่าเขากำลังส่งเสริม
นะครับ อย่างถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยนะฮะ รู้เนี่ยรู้แบบไหน ซึ่ง ใช้คำว่ายอหญิงสระอาที่แปลว่ายาเนี่ยฮะตะกี้นี้รู้สึกจะเป็น คุณแจ็คคุณโตสนทนากับท่านอาจารย์ใช่ไหมฮะรู้หรือว่ายอหญิงสระอายาเนี่ยนะฮะ รู้แบบไหน ถ้าไม่เข้าใจเลยนะครับ ได้ยินว่า เดินก็รู้ชัดว่าเราเดิน จะรู้ด้วยปัญญาได้อย่างไร
เกิดตัวตนเป็นเรา
ใช่ไหมฮะ จิตเกิดต้องรู้ ท่านจึงแสดงว่าแม้สุนัขป่าสุนัขบ้านก็รู้ว่าตัวว่า กำลังยืนหรือเดินนอน รู้อย่างนั้นรู้ด้วยปัญญาหรือรู้ด้วย เพียงจิตและความจำ
ความจริงที่จริงทุก
สัตว์ก็รู้ได้ความจริงจากการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามิฉะนั้นฮะ เราก็คิดไปเอง เราก็ไปสอน เป็นคนไปสอนเขาบ้าง สอนผิดหรือเป็นคนที่ไปเรียนจาก คำสอนของคนที่เขาคิดเอง นะครับ ตราบใดที่ยังไม่ได้พบพระธรรมแล้วก็ไม่มีการใส่ใจที่จะเข้าใจ ก็เสียเวลาเสียประโยชน์ของชีวิตนี้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็เป็นผลของกุศลกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคำทุกข้อความที่สนทนามาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นความลึกซึ้งที่จะต้องศึกษาไปอีกมากมายนะครับซึ่งในวันนี้ท่านอาจารย์สนทนาทั้ง ธรรมะ แล้วก็พระวินัย ครบเลยนะฮะธรรมวินัย แต่เป็นบางข้อบางประเด็น นะครับ เอาง่ายๆเอาเบื้องต้นก่อนนะครับว่า
ครับ
ความดี เป็นเราที่ทำดีหรือความดีเป็นธรรมะไม่ใช่เรา
ความดี
เป็นเราที่ทำดี
ร้อยคำดี
เป็นเราที่ทำดีหรือ ความดีเป็นธรรมะไม่ใช่เรา
ดังอะค่ะมีผู้ฝึกสมาธิท่านหนึ่งได้รับรู้ข่าวของมีผู้เสียชีวิต เสียชีวิตในห้องน้ำปั๊ม นั่นคือสมาธิที่ท่านนั้นได้ทำคือสื่อสารกับจิตได้หรือว่าเป็นเพราะกรรมดีที่กระทำที่ต้องการช่วยเหลือผู้อื่นได้อะค่ะ
ค่ะ อยากรู้เรื่อง หรืออยากเข้าใจธรรมะ
อยากเข้าใจธรรมะว่าเขาได้รับรู้สิ่งที่ความธรรมะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นสมาธิคืออะไรคะถ้าพูดถึงคำไหนก็มีจริงๆใช่ไหมคะ
ค่ะคือปัญญาปะคะ
ไม่ใช่ค่ะเห็นไหมคะสมาธิคือปัญญาเนี่ยไม่ใช่ ความละเอียดอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นต้องทีละคำนะคะเพราะฉะนั้น ขณะนี้พุทธศาสนารุ่งเรืองหรือเปล่า ช่วยตอบหน่อยค่ะ
ไม่ครับ
ค่ะถูกต้องใช่ไหมคะ
ครับ
วิกฤตมากใช่ไหมคะ
ครับ
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะคะ ใครๆเขาก็ว่าพระพุทธศาสนารุ่งเรืองทั้งนั้น คนก็มาบวชตั้งเยอะแยะ เดี๋ยวก็มีการประชุมโน่นนี่นะคะ บวชกันตั้งเท่าไหร่เยอะแยะหมดเณรก็มีพระก็มี สำนักปฏิบัติก็มีและพระพุทธศาสนารุ่งเรืองหรือเปล่า ไม่รุ่งเรืองแต่ กำลังจะอันตรธาน เพราะฉะนั้นเป็นวิกฤตนะคะถ้าเรารู้จริงๆเราจะเห็นด้วยหรือว่า เห็นใจหรือสงสารคนที่ไม่รู้ไหม ว่าเขากำลังช่วยกันทำลายพระพุทธศาสนา โดยเขาไม่รู้เลย เขาคิดว่าเขากำลังส่งเสริม เพราะฉะนั้นใครที่ได้เข้าใจแล้วนะคะก็เป็นกำลังส่วนหนึ่ง โดยความเข้าใจของเราเองแต่ละคนนะคะที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยได้มีความเข้าใจที่ถูกต้องเพื่อดำรงรักษาสิ่งที่มีค่าที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดสำหรับทุกคนที่เกิดมาที่มีชีวิตอยู่นะคะได้เข้าใจถูกเพราะว่าจากโลกนี้ไปแล้วไม่รู้ว่ามีโอกาสที่จะได้เข้าใจต่อไปหรือเปล่าหรือสิ่งที่เข้าใจวันนี้เล็กน้อยมากเพราะยังมีอีกมากมายที่จะต้องเข้าใจถูกเพราะอะไรคะเพราะไม่รู้มานานเท่าไหร่ในสังสารวัฏ เกินกว่าที่จะประมาณได้และยังเพิ่มขึ้นทุกวันด้วยเพราะฉะนั้นกว่าความรู้จะค่อยๆเพิ่มขึ้นก็ยังดีกว่าไม่รู้เสียเลยเพราะฉะนั้นก็ถ้าเห็นแก่ประโยชน์ของตนเองและประโยชน์ของคนอื่นนะคะที่จะช่วยกันรักษาสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดของการที่ เกิด เป็นมนุษย์เดี๋ยวนี้มีโอกาสจะได้เข้าใจธรรมะด้วยนะคะก็คงจะไม่หยุดและไม่รั้งรอที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อทนุบำรุงรักษาให้พระพุทธศาสนาดำรงยั่งยืน ต่อไปอีกไม่นานค่ะไม่ใช่ว่าจะยั่งยืนอย่างที่เราหวังนะคะเพราะคนไม่รู้ไม่ศึกษาไม่เข้าใจธรรมะมีมาก เทียบไม่ได้เลยกับส่วนน้อยที่สุดที่ได้ฟังธรรมะแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีซะเลยเพราะฉะนั้นต้องศึกษาด้วยความจริงใจด้วยความเคารพด้วยการรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะที่จะไปเข้าใจตอบปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้เพราะเหตุว่ายังไม่รู้ว่าคืออะไรอย่างสมาธิเมื่อกี้นี้ค่ะคืออะไรคะ
สมาธิคือว่ามีท่านหนึ่งเข้าทันทำสมาธิอยู่
ไม่ค่ะไม่ใช่ท่านหนึ่งค่ะไม่ได้ถามถึงท่านไหนแต่ถามว่าสมาธิคืออะไร
อยู่ที่จิตปะคะ
ครั้งหนึ่ง ตอบว่าเป็นธรรมะถูกตอบว่าเป็นนามธรรมถูกและตอบอีกอย่างหนึ่งให้ชัดกว่านั้นคือเป็นอะไร ค่ะ
สมาธิคือจิตที่เรามีเราเป็นธาตุที่เรารู้
จิตเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งไม่เป็นสมาธิไม่เป็นอะไรทั้งหมดค่ะแต่ความตั้งมั่นในอารมณ์มีสภาพที่ตั้งมั่นนั้นเป็นเจตสิก
เป็นประธานครับผม
และคำว่าตั้งมั่นเนี่ยตั้งมั่นทีละหนึ่งในอารมณ์หนึ่งเพราะจิตหนึ่งเกิดขึ้น จะมีความตั้งมั่นสองอย่างของเจตสิกเกิดไม่ได้ต้องเป็นเจตสิกอื่นๆอาศัยกันและกันเกิดขึ้นค่อยๆขยายออกไปค่อยๆเข้าใจขึ้นนะคะว่าไม่ใช่เราเพราะเพียงแต่บอกว่าไม่ใช่เราเนี่ยใครก็ละไม่ได้ต้องเป็นเราไปเรื่อยๆแต่พอเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นความเข้าใจนั่นแหละละเพราะไม่ใช่เราแล้วเป็นอะไร เป็นจิตหรือเป็นเจตสิก เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะที่รู้แจ้ง นะคะเป็นจิต หลากหลายเพราะเจตสิกนานาชนิด เกิดบ้างไม่เกิดบ้างกับจิตนั้นบ้างกับจิตนี้บ้างเป็นเจตสิกอย่างโกรธจะเกิดพร้อมกับความติดข้องได้ไหมคะ ชอบจังเลยได้ไหม อยากได้มากเลยก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นโทสะความขุ่นใจความโกรธความไม่พอใจเป็นเจตสิกหนึ่ง ชื่อว่าโทสะเจตสิก ไม่ชอบใช่ไหมคะ
เริ่มเก่งขึ้นแล้ว
ถ้าอย่างนั้นกลัวเป็นอะไร กลัวเป็นอะไร คะ
เป็นเจเนซิส
ค่ะไม่ใช่จิตแล้วใช่ไหมคะเพราะจิตรู้แจ้งเท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นพอรู้แจ้งแล้วกลัว กลัวเป็นเจตสิกที่เกิดกับจิตเป็นเจตสิกอะไร
โมโหสุดพูดอย่าง
อกุศลแน่ล่ะนะคะแต่อกุศลมีถึง14ประเภทเพราะฉะนั้นเป็นเจตสิกอะไร โทสะสำหรับคนที่ศึกษาแล้วรู้เลยค่ะสิ่งใดก็ตามที่ไม่น่าพอใจไม่ติดข้อง ขณะนั้นก็คือโทสะเจตสิก เฉยๆมีไหมคะ เป็นอะไร
เจเนซิส
คะ
เป็นเจเนซิส
เป็นเจตสิกอะไรอีกเห็นไหมคะถ้าเราไม่ศึกษาเราเดาหมดเลย กลับไปกลับมาสับกันไปหมด แต่พอถึงเจตสิกเจตสิกอะไร มีถึง52อย่าง แต่ถ้าไม่รู้ว่า52มีอะไรบ้าง จะไปตอบก็ไม่ได้ แต่พอรู้แล้วจึงตอบได้ นี่คือเบื้องต้นค่ะ ยังอีกมากนัก ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง 45 พรรษา เพราะฉะนั้นพระศาสนาอันตรธานแล้วจากคนที่ไม่เข้าใจธรรมะ ไม่ว่าใครทั้งนั้นค่ะ จะบอกว่ามีพระพุทธศาสนาได้ยังไงในเมื่อไม่เข้าใจก็ต้องไม่มี เพราะฉะนั้นวิกฤตที่ว่าคนส่วนใหญ่นะคะ นอกจากไม่เข้าใจแล้วยังทำสิ่งที่ผิดผิด เพราะเข้าใจว่าเป็นพระพุทธศาสนา ก็เป็นการทำลายพระพุทธศาสนา ถูกต้องไหมคะ ไม่เห็นมีใครตอบ ค่ะ
ความจริงจากการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามิฉะนั้นฮะ เราก็คิดไปเอง เราก็ไปสอน เป็นคนไปสอนเขาบ้าง สอนผิดหรือเป็นคนที่ไปเรียนจาก คำสอนของคนที่เขาคิดเอง นะครับ ตราบใดที่ยังไม่ได้พบพระธรรมแล้วก็ไม่มีการใส่ใจที่จะเข้าใจ ก็เสียเวลาเสียประโยชน์ของชีวิตนี้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็เป็นผลของกุศลกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคำทุกข้อความที่สนทนามาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นความลึกซึ้งที่จะต้องศึกษาไปอีกมากมายนะครับซึ่งในวันนี้ท่านอาจารย์สนทนาทั้ง ธรรมะ แล้วก็พระวินัย ครบเลยนะฮะธรรมวินัย แต่เป็นบางข้อบางประเด็น นะครับ อย่างถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยนะฮะ รู้เนี่ยรู้แบบไหน ซึ่ง ใช้คำว่ายอหญิงสระอาที่แปลว่ายาเนี่ยฮะตะกี้นี้รู้สึกจะเป็น คุณแจ็คคุณโตสนทนากับท่านอาจารย์ใช่ไหมฮะรู้หรือว่ายอหญิงสระอายาเนี่ยนะฮะ รู้แบบไหน
ยังมีปัญญา
ถ้าไม่เข้าใจเลยนะครับ ได้ยินว่า เดินก็รู้ชัดว่าเราเดิน จะรู้ด้วยปัญญา
รู้
ได้อย่างไร
เกิดตัวตนเป็นเรา
ใช่ไหมฮะ จิตเกิดต้องรู้ ท่านจึงแสดงว่าแม้สุนัขป่าสุนัขบ้านก็รู้ว่าตัวว่า กำลังยืนหรือเดินนอน รู้อย่างนั้นรู้ด้วยปัญญาหรือรู้ด้วย เพียงจิตและความจำ
ความจริง จริงทุก
สัตว์ก็รู้ได้โจรเขาก็รู้ว่าตรงนี้อากาศร้อนตรงนี้มี
เวลา
จะถูกจับอะไรเงี้ยเขาก็ต้องรู้ เพราะจิตเกิดขึ้นต้องรู้ จิตนั้นเป็นอกุศลก็ต้องรู้ จิตนั้นเป็นกุศลก็ต้องรู้ จิตนั้นไม่ใช่ทั้งกุศลไม่ใช่ทั้งอกุศล เช่นเฉพาะจิตเห็นที่ท่านอาจารย์เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสกระทบสัมผัสเนี่ยเกิดขึ้นจิตขณะนั้นเพียงรู้สิ่งที่ปรากฏเช่นจิตเห็นก็รู้เพียงสีจิตขณะนั้นยังไม่เป็นกุศลอกุศล หลังจากนั้นแล้วนะครับจึงจะเกิดกุศลอกุศล แล้วทุกขณะก็มีความจำเนี่ยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นรู้โดยจิตบ้างรู้โดยความจำบ้าง นะครับ จำว่าเป็นเราแล้วก็รู้ว่าเป็นเราที่กำลังเดิน จะมีประโยชน์อะไรล่ะในเมื่อตลอดสังสารวัฏมาก็รู้อย่างนี้ แล้วแถมคิดนึกก็ ไปด้วยความ ด้วยจิตที่เข้าใจผิดว่าจะต้องไปจดจ้องทำอย่างนั้น ไปเดินยอกยอกแยกแยกอย่างนั้นเนี่ยจะเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ใช้คำว่าเดินจงกรม นะไปนั่งสมาธิ ปกติก็เดินก็นั่งกันอยู่แล้ว แล้วไปจดจ้องในอาการเหล่านั้น จะด้วย ยาแบบไหนนะครับ เพียงจิตที่รู้เป็นวิญญาณหรือวิญญา
ไม่ใช่
โดยความจำว่าเป็นเรา
ปัญญา
แล้วก็การคิด นะฮะจิตที่คิดว่า
สัมมา เขาเรียกญาณะอะไร
เราจะทำอย่างโน้นอย่างนี้แต่ถ้าไม่ได้ฟังพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะ
ญา ญาเยอะ
ยาที่สามเนี่ยปัญญาเนี่ย
จับ
คือการรู้
ก็เลยเห็นไงเห็นกินที่
ความเข้าใจที่รู้ทั่วในความจริงเนี่ย
เขาเรียกวิญญาณ
จะเกิดได้อย่างไร
ไม่ไกล
ชีวิตก็อยู่ไปด้วยสองยานั่นแหละ
ญาก็เห็น เห็นชัดอย่างนี้เห็นปุ๊บ
นะครับ ความจำกับความคิดจิต
ความจำสัญญาอ๋อนี่มันไป
ที่เป็นไปนะเห็นได้ยิน หลังจากนั้นก็เป็นอกุศลเป็นส่วนใหญ่แม้มีกุศลบ้าง
ตรงนี้ ปัญญา อยู่กับฟูไง
ก็มีการช่วยเหลือกันบ้าง
จริงๆมันเป็นอนูเล็ก
นะฮะแต่กุศลนั้นก็ยังไม่มีความเข้าใจคือไม่มีปัญญา เพราะนั้นก็เป็นกุศล แม้ศาสนาอื่นเขาก็มีกุศลจิตช่วยเหลือคนยากไร้แต่ไม่มี
รู้ด้วยซ้ำไหม
ความเข้าใจว่าเป็นธรรมะโดยเฉพาะคำสอนหลักในพระพุทธศาสนานะครับ
ใช่
ที่เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์ก็ คุยกับคุณแจ็คว่าคุณแจ็คก็มาฟังวันนี้เป็นวันแรกก็รู้สึกว่า นะฮะดีเนาะได้ฟังอะไรที่ดูดีมีคุณค่าที่เราไม่เคยได้ยินก็มีกุศลที่อยากจะไปแบ่งปันกับผู้อื่นท่านอาจารย์ก็ยังฝากด้วยก็ต้องไปบอกก็ต้องให้เข้าใจว่าได้ฟังสิ่งที่เป็นจริงที่ไม่ใช่เรา นี่แหละครับจึงจะเป็น ค่อยๆเป็นคนพุทธมิฉะนั้นเป็นคนดีที่ไม่ใช่คนพุทธ คนดีเนี่ยเป็นคนพุทธไหม แล้วคนพุทธเนี่ยดีไหม จะสนทนาก็ได้นะครับ ถ้าอาจารย์ท่านกรุณามาในวันนี้ก็แบบเป็นประโยชน์กับทั้งหมดเลย
แล้วรู้ไงว่าคนนี้คือคนดี
ครับคนดีเป็นคนพุทธไหม และคนพุทธเนี่ยเป็นคนดีไหม
แล้วเรารู้แล้วว่าคนนี้เป็นคนดีอะครับอาจารย์
ก็เนี่ยฮะตอบให้ตรงคำถามก่อน
อาจารย์ก็ถามแจ็คไม่ใช่ไอ้แจ็คก็ถามอาจารย์
ได้ฮะถามผมก็ได้แต่ว่าต้องคุยกันทีละประเด็น ได้ครับถามไปถามมาได้คือสนทนา
คือ ถ้าแจ็คฟังตอนเช้าคนดีก็คือคนที่รู้และสิ่งที่เอาไปปฏิบัติ
นั่นคือคนดีจริง
สำหรับ
คนที่ไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เนี่ยเขามีจิตที่ดีไหมฮะที่เขาจะช่วยเหลือแล้วก็ช่วยแบ่งปัน ขณะนั้นนะจิตขณะนั้นดีไหมฮะ
ก็ดีส่วนหนึ่งครับ
ดีขณะนั้นไม่ว่าเขาจะเป็น
ใน ความ
ชนชาติใดหรือ
ครับ
นับถือศาสนาใดถ้าขณะนั้นมีจิตที่เป็นมิตรเป็นเพื่อนช่วยเหลือกันจิตขณะนั้นดีไหมฮะ
ดีครับ
ดีเป็นกุศล
ครับ
แต่จำเป็นไหมว่าจะต้องเข้าใจความจริงว่าเป็นสิ่งที่ เป็นเพียงธรรมะแต่ละอย่าง
คือความดีในช่วงนั้นทำดีก็ดีแล้วมันก็ดับไปอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ถ้าไม่ได้ฟังคำของพระพุทธเจ้า ไม่ได้ศึกษาว่าเป็นสิ่งที่มีจริงธรรมะเนี่ยที่ไม่ใช่เราเนี่ย ก็เป็นความดีที่ยังเป็นเรา
อืม
กับความดีที่ค่อยๆสะสมความเข้าใจถูก ปัญญายาที่สามเนี่ย
ใช่
นะฮะ ถ้าวันนี้ถ้าสมมติว่าคุณแจ็คไม่มาคุณแจ็คจะได้ยินแล้วก็จะค่อยๆเริ่มเข้าใจบ้างอย่างนี้บ้างไหม
ไม่เลยครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเพราะว่าสะสมมาในอดีตบ้างแหละนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ได้ฟังเพราะฉะนั้นอาศัยคำ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ๋อ
คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยหมายถึงคำในภาษาที่เราเข้าใจได้ เช่นตอนนี้เราก็คุยกันภาษาไทย นะครับชาติก่อนๆก็พูดภาษาอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับแต่เป็นคำที่มาจาก
อืม
การตรัสรู้ ในภาษาที่เราเข้าใจได้ก็ค่อยๆเข้าใจขึ้นเพราะฉะนั้นอาศัยคำพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงจะ เป็นความดีที่ประกอบด้วยปัญญาคือความเข้าใจถูกเข้าใจถูกว่า เป็นธรรมะ ที่ไม่ใช่เรา เป็นเราทำดีหรือความดีนั้นเป็นธรรมะที่ไม่ใช่เราเป็นอย่างแรกหรืออย่างหลัง คุณแจ๊คครับเอาง่ายๆเอาเบื้องต้นก่อนนะครับว่า
ครับ
ความดี เป็นเราที่ทำดีหรือความดีเป็นธรรมะไม่ใช่เรา
ความดีเป็น
เป็นเราที่ทำดี
ร้อยทำดี
เป็นเราที่ทำดีหรือ ความดีเป็นธรรมะไม่ใช่เรา อย่างแรก
ข้อสองครับข้อสองครับ
ข้อสอง ครับ
ครับ
ก็ค่อยๆไปก่อนก็ถูกต้องนะก็ดีครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าแค่ตอบว่าถูกไม่ถูก
คือ เหมือน เมื่ออาจารย์บอกว่าคือความรู้ ที่ไม่ใช่เราที่คืนแล้วเราอะคือเรียนรู้เรื่องธรรมะแต่อันเนี้ยคือ มันทุกอย่างเนี่ยมันมีทั้ง
เราเรียนธรรมะ
ใช่
วันนี้ เรามาฟังธรรม
ใช่
หรือว่า ขณะนี้เป็นธรรมะ
วันนี้เรามาฟังธรรมครับอาจารย์
ใช่ฮะนี่ทั่วไปใช่ไหมครับแต่ถ้าเข้าใจลึกแล้วนะเข้าใจให้ตรงนะครับไม่ใช่เราไม่ใช่คุณแจ็คไม่ใช่
นะฮะ ทั่วไปครับ
คุณโตที่มาฟังธรรมะแต่เป็นจิตที่ประกอบด้วย ปัญญา จิต เป็นวิญญาณ แต่วิญญาณนั้นประกอบด้วยปัญญา ขณะนั้นมีทั้งสามญาณในขณะที่เข้าใจธรรมะ
มีสัญญาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ไหมฮะขณะที่ฟังธรรมะเข้าใจขณะนั้นต้องเป็นจิต
ใช่
ที่ประกอบด้วยความเข้าใจจิตขณะนั้นก็มีความจำพร้อมความเข้าใจด้วย
อืม
จิต ไม่ใช่คุณแจ็ค ความจำ ก็ไม่ใช่คุณแจ็ค
ไม่ใช่อาจารย์
แล้วความเข้าใจ ที่เริ่มต้นเนี่ยเข้าใจเนี่ยก็ไม่ใช่คุณแจ็ค เพราะฉะนั้นเป็นจิตที่ประกอบด้วยความเข้าใจและความจำที่เกิดพร้อมความเข้าใจนั้นก็สะสมไปที่เมื่อต่อไปฟังอีกความเข้าใจก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เหมือนหลายๆท่านที่ท่านก็ค่อยฟังมานะครับนี่คือการสะสมการปรุงแต่งของสิ่งที่ดีที่สุด ก็คือความเข้าใจถูก ซึ่งก็เป็นธรรมะไม่ใช่เราไม่ใช่วันนี้คุณแจ็คได้เข้าใจไม่ใช่วันนี้ที่ผมได้เข้าใจ แต่เป็น ธรรมะ ที่อาจารย์ณภัทรได้กล่าวถึง จิตเจตสิกนั่นเอง ขณะนี้เป็นจิตที่เข้าใจและขณะนั้นก็ประกอบด้วยความเข้าใจคือปัญญาเป็นเจตสิกความจำก็เกิดกับจิตเป็นเจตสิก เป็นธรรมะคนละอย่างกันอันนี้ก็จะ
อาจารย์ครับเจตสิกมีตั้ง52เจเนสิกผมคง
ครับค่อยๆไปก่อนสิครับ
ค่อยๆ
พอได้ยินตูม52ก็อยากจะรู้ในขณะที่อยากจะรู้ขณะนั้นก็เป็นความอยาก ซึ่งก็เป็นโลภะเจตสิก แต่ศรัทธา ที่ค่อยๆเข้าใจเนี่ยเป็นคนละอย่างจะไม่ใช่ว่าได้ยินปุ๊บเราก็อยากจะรู้เลยคำนี้เอ๊ะเจตสิกนี่ไม่เคยได้ยินนะคืออะไรเอ้าบอกมี52เอ๊ะ52อยากรู้จังมีอะไรขณะนั้นไม่ใช่เป็นการที่เราขณะนั้นไม่ใช่เป็นการที่ค่อยๆจะเห็นประโยชน์แต่ความอยากเนี่ย ก็เกิดแต่ห้ามไม่ได้แต่ก็เข้าใจว่าแม้ความอยากจะรู้นั้นก็เป็นธรรมะที่ไม่ใช่เราแต่เป็นธรรมะที่เป็นอกุศล เหมือนเราไปฟังที่งานศพกันนะอกุศลธรรมา เคยได้ยินไหมกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาเนี่ย
เคยครับ
เป็นการแสดงความจริงที่เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างหรือไม่ใช่ทั้งกุศลไม่ใช่ทั้งอกุศลซึ่งเราก็ยังไม่ได้คุยกันละเอียดนะครับแต่ก็เป็นประโยชน์มากๆนะครับ ก็ขออนุโมทนาจริงๆในวันนี้นะ
ครับขอบคุณครับ
ทรงแสดงอนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบด้วยพระทัยถึงความคิดคำนึงในจิตของกุลบุตรในหมู่บ้าน 80,000 คนนั้น จึงตรัสอนุปุพพิกถา คือทรงประกาศ 1. ทานกถา เรื่องทาน 2. ศีลกถา เรื่องศีล 3. สัคคกถา เรื่องสวรรค์ 4. กามาทีนวกถา เรื่องโทษความต่ำทรามความเศร้าหมองแห่งกาม 5. เนกขัมมานิสังสกถา เรื่องอานิสงส์แห่งการออกจากกาม เมื่อทรงทราบว่ากุลบุตรเหล่านั้น มีจิตควรอ่อนปราศจากนิวรณ์เบิกบานผ่องใส จึงทรงประกาศสามุกกังสิกะธรรมเทศนา ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือ ทุกข์สมุทัย นิโรธมรรค ธรรมจักษุอันปราศจากธุลีปราศจากมลทิน ได้เกิดขึ้นแก่กุลบุตรในหมู่บ้าน 80,000 คนนั้นณอาสนะนั้นแลว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวง มีความดับไปเป็นธรรมดา เปรียบเหมือนผ้าขาวสะอาดปราศจากมลทิน ควรรับน้ำย้อมได้เป็นอย่างดี กุลบุตรในหมู่บ้าน 80,000 คนนั้นได้เห็นธรรมแล้ว บรรลุธรรมแล้ว รู้แจ้งธรรมแล้ว ยังลงสู่ธรรมแล้ว ข้ามความสงสัยแล้ว ปราศจากความแคลงใจถึงความเป็นผู้แกล้วกล้า ไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดา ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า พระองค์ผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระองค์ผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดีจะเห็นรูป พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายนี้ ขอถึงพระผู้มีพระภาค พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาค จงทรงจำข้าพระองค์ทั้งหลายว่า เป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอด
เพราะพระองค์ทรงแสดงพระธรรมให้เข้าใจ เราได้ยินคำว่าสัมมาทิฏฐิ ได้ยินคำว่ามิจฉาทิฏฐิ ได้ยินคำว่าปัญญา ได้ยินคำว่าวิชชา ได้ยินคำว่าญาณะ เป็นสิ่งที่มีจริงทั้งหมด ต่างขั้นต่างระดับ เพราะฟังขณะนี้ค่ะ ยังไม่ถึงไหน ตราบใดที่ธาตุรู้ที่เป็นใหญ่เป็นประธานยังไม่เกิดปรากฏ ไม่มีทางที่จะรู้ได้ จึงต้องมีจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตเป็นจิต จิตจะเป็นเจตสิกหนึ่งเจตสิกใดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตปรากฏต้องมีลักษณะของจิตให้ค่อยๆรู้ขึ้น รู้ชัดขึ้นในอาการของจิตที่ปรากฏ จนกระทั่งจิตนั้นปรากฏตามความเป็นจริง ตามลำดับ ต้นไม้ทับตาย ใครจะรู้ว่าจะตายอย่างนี้ หรือจะตายอย่างไหน นอนหลับตายก็มี แต่หนีไม่พ้น เพราะไม่ใช่เราเลยค่ะ เป็นธรรมะที่อาศัยกันและกัน เกิดพร้อมกันรวมกัน ก็เข้าใจว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดคือเป็นคนตาย แต่เห็นนะตายก่อนที่จะตายจริงๆที่เป็นสัมมุติ ดับแล้วเมื่อกี้นี้ แล้วไม่กลับมาอีกตายไหมคะ
อืม
เป็นขณิกะมรณะ ขณิกะคือขณะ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  เกิดขณะแล้วก็ตาย เกิดขณะหนึ่งแล้วก็ตาย ทุกขณะ ตายตลอด เพราะฉะนั้นความตายเนี่ยไม่น่ากลัวเลยค่ะ ยิ่งเข้าใจมากกว่านี้นะคะ ตอนเกิดเนี่ยคุณหน่องรู้ตัวไหม
ผมจำไม่ได้นะน่าจะรู้นะฮะ
ค่ะ เดาใช่
รู้ว่าไง
ตอนเกิดใช่ไหมออกมาจากท้องแม่ก็
ไหมคะ ค่ะ
ยังไม่ออก
ตอนออกยังฮะออกจากท้อง
ยังค่ะ
อ๋ออยู่ในท้องแม่ฮะ
ก็เป็นแล้วใช่ไหมคะมีแล้วเกิดแล้วแต่ยังไม่ออกมาเท่านั้นเองเกิดแล้วค่ะไม่ใช่ว่าไม่เกิดเลยมาเกิดตอนออกมาไม่ได้
อื ม คง
ใช่ไหมคะ
ไม่น่ารู้ตัวครับผม
ค่ะ ตอนหลับสนิทเลยรู้ตัวไหม หลับสนิทเป็นใครคะอยู่ที่ไหนชื่ออะไรพรุ่งนี้จะทำอะไรก็ไม่รู้สักอย่างเดียว
ไม่รู้อะฮะ
ตอนตายเหมือนอย่างนั้นจะกลัวอะไร เหมือนเลยค่ะแสดงความเป็นจริงไว้ละเอียดยิบทุกอย่างทุกขณะตั้งแต่เกิดจนตายแล้วเกิดอีกจนตายแล้วเกิดอีกในสังสารวัฏ นี่คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และคุณหน่องกำลังฟังเรื่องจริงใช่ไหมคะ มีจริงๆใช่ไหมคะนั่นคือธรรมะ เพราะฉะนั้นถ้าได้ยินธรรมะเมื่อไหร่ต้องเป็นสิ่งที่มีจริงที่กำลังมีด้วย และก็ค่อยๆเข้าใจขึ้นในความเป็นจริงของสิ่งนั้น จนกว่าจะเข้าใจยิ่งขึ้นรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ความเคารพจะสูงสักแค่ไหน จากการที่ได้รู้ว่าความจริงอย่างนี้นะคะคนอื่นทั้งโลกเทวโลก พรหมโลกไม่มีใครสามารถที่จะบอกกล่าวใครได้เพราะไม่รู้จนกว่าจะได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า